Les bidons Batoka. Polano la batoka. Hein? Banana. C'est la banana, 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 banana. Tu l'es bella con la papaya.
สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กันที่ไก่ทอด Channel นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวปืนในสายไรเฟิลนะครับ ปืน Kar98K ซึ่งเป็นปืนที่คนใช้กันเยอะมากในตอนนี้ครับ เพราะว่าปืนนี้สามารถซื้อได้โดยใช้ป้ายชื่อในราคาถูกมาก และสามารถปลดล็อกได้ภายในด่านแรกๆกันเลยนะครับ ปืนนี้นะครับความแรง PVP จะอยู่ที่ขั้นเริ่มต้นน่าจะประมาณสัก 3,500 ถ้วนๆนะครับ การอัปเกรดนะครับก็จะใช้ แต้มกล้าหาญนะครับของผมอัพมาแล้ว1ขั้นนะครับ ขั้นที่ 2 ขั้นต่อไปก็จะใช้ 1,900 แต้มกล้าหาญนะครับ ก็จะบวกอีก 94 นะครับ ปืนนี้บวกเต็มๆที่น่าจะได้ประมาณสัก 4,000 5,000 ประมาณนี้นะครับ ซึ่งผมก็ไม่ได้ใช้ปืนนี้อยู่แล้ว ปืนนี้นะครับอัตราการยิงอยู่ที่ 1 ก็ถือว่าช้ามากๆ เป็นการยิงแบบ reload ทีละนัด ความแรงก็เลยออกมาเต็ม 3,500 เลยทีเดียว ความนิ่งนะครับ 92 ก็ ถือว่าอยู่นิ่งกันมากๆเลย ความเร็วในการเติมกระสุน 1.05 วินะครับ ก็ถือว่าเติมได้ไวมาก แต่ก็บวกกับที่ว่าปืนนี้มีอัตราการยิงทีละนัด และขนาด magazine แค่เพียง 1 นัด คือปืนนี้จะทำการ reload ทีละนัดนะครับ ก็ ยิงแบบนัดต่อนัดแล้วก็เติมลูก ปืนนี้นะครับก็จะเห็นได้ว่าคนที่ใช้กันจะเพราะว่าปืนนี้มีความแรง มากที่สุดในเกมนี้เลยทีเดียว สามารถสังหารศัตรูได้ภายในนัดเดียวนะครับ ก็ ไม่รู้ว่ามันเป็นการโกงหรือเปล่า หรือว่าผมก็ไม่เข้าใจนะครับ เพราะปืนอื่นก็ต้องทำการ ยิงกันหลายๆ ครั้งขนาดสไนนะครับ ที่ต้องยิงลำตัวยังต้อง 2-3 นัดในการสังหารศัตรูแต่ละครั้ง ซึ่งปืนนี้นะครับก็ จะมี buff ขั้นแรกครับ คือ buff จดจ่อก็คือ buff ที่สร้างความเสียหาย critical ในช็อตถัดไปหลังจากสังหารศัตรูแต่ละครั้งนะฮะ ก็ คือคำว่าจดจ่อ buff critical อะไรนะครับ ก็คือการคูณ2เนาะ สมมติปืนเราแรง 3,500 ก็จะคูณ2เป็น 7,000 แล้วก็จะมี skill ขั้นที่ 3 คือ สร้างความ เสียหายและความเร็วเคลื่อนที่ลดลง 20% นี่คือปืนเราจะเพิ่มความแรงให้อีก 20% จาก 7,000 นะฮะ ก็ถือว่าแรงกันเลยทีเดียว ถ้าเกิดเราได้ skin ขั้น 4 ขึ้นมาอีก เราก็สามารถยิงศัตรูที่เราสามารถมองทะลุกำแพงไปนะฮะ ก็จะเพิ่มความแรงให้อีก 20% รวม 2 skin นี้ก็เป็น 40% กันเลยทีเดียว ซึ่งถือว่าแรงมากๆเลยนะครับ ก็ การใช้งานจะใช้ยังไงใช้ดีไม่ดีเราลองมาดูใน PVP กันเลย เราก็ตัดกันเข้ามาในเกมกันเลยนะครับ ก็เห็นว่าปืนนี้นะวิ่งได้เร็วมากๆ ซึ่งในความเร็วในระดับของผมนี่คือยังไม่ได้รับ skin ขั้นที่ 2 ที่จะเพิ่มความไวขึ้นอีก 20% เนาะ ก็เดี๋ยวเราลองมาดูการยิงกันแต่ละนัดกันเลยดีกว่า ปืนนี้นะ สังเกตว่า damage ในการทำ damage ศัตรูแต่ละนัดนี่ถือว่าแรงมาก โดนไปทีนึงนี่แบบ 2-3 นัดตายอ่ะสำหรับความเร็วของความแรงของผมนะ ยังไม่ได้อัปเกรดอะไรเลย อัปเกรดมาแค่ 1 ขั้น
เฟรนลี่อินดี้
ยิ่งถ้าเกิดอัปเกรดเต็มไปแล้วบวกกับมี
ไทยแลนด์
skin นะ สามารถสังหารได้ศัตรูได้ภายในนัดเดียวเลย สำหรับการทำ headshot สำหรับปืนนี้นะครับ ก็จะทำ headshot ได้ง่าย เพราะว่ามีการล็อกเป้าให้ โดยการใช้ skin ติดปืนคือการล็อกเป้า เราก็จะเอาเป้าเนี่ยไปเล็งใกล้ๆศัตรู แล้วมันก็จะดูดเข้าไปที่ลำตัวของศัตรูทันทีโดยอัตโนมัติเลย ถ้าเกิดเราเล็งไปทางหัวมันก็จะดูดไปที่บริเวณหัว ซึ่งสามารถทำ headshot ได้ง่าย ปืนนี้นะก็จะเห็นส่วนมากคนที่ได้ top event อย่างอีเวนท์ที่กำลังมีอยู่ตอนนี้ก็คืออีเวนต์ headshot ระห่ำอะไรเนี่ยแหละใน PVP ก็จะมีคนใช้คากันอย่างมาก เพราะว่าการที่เราใช้ปืนอื่นนะ มันก็จะลั่นไปโดนตัวบ้างอะไรบ้างตายบ้าง แต่ถ้าเกิดเราใช้คาเราเล็งไปที่หัวเนี่ย ยังไงก็นัดเดียวตายอยู่แล้วครับ ก็เลยไม่ต้องพะวงว่าเดี๋ยวยิงโดนตัวนะอะไรอย่างนี้ เรามาจะอธิบายเชิงลึกในด้านของ skin กันเลยดีกว่า ปืนนี้นะ skin ขั้นแรกก็คือ skin หลังจากสังหารศัตรูแล้วก็จะได้รับ critical ก็คือหลังจากสังหารศัตรูได้1ตัว แล้วก็จะมี critical คือสามารถยิงศัตรูด้วย damage คูณ2ส่วน skin ขั้นที่2ก็จะเป็น skin วิ่งไว ก็จะสามารถทำให้เราวิ่งได้ไวมาก อย่างกับหลุยส์บงแม่งไปวิ่งแข่งมาราธอนทีมชาติไปวิ่งโอ้โห ไม่อยากจะอธิบายอ่ะ ส่วน skin ขั้นที่3นะครับก็คือ เดี๋ยวนึกก่อน อ๋อ ไอ พอเรายิงศัตรูได้นะศัตรูก็จะพิการ ทำให้ศัตรูเคลื่อนที่ได้ช้าลงและเราสามารถทำ damage เพิ่มขึ้นอีก 20% ซึ่งความแรงของปืนสมมุติปืนเราแรง 3,500 เราได้ skin ขั้นที่1มาได้รับ critical มาเป็น 7,000 บวกอีก 20% แล้วก็ ก็จะแรงประมาณสัก เท่าไหร่ละ 7,000 8,000 กว่า พอเราได้ skin ขั้นที่ 4 ก็คือหลังจากเราตายปุ๊บหรือเกิดใหม่เนี่ย skin มันก็จะมี skin มองทะลุเนาะเรียกกันง่ายๆ ก็สามารถมองเห็นศัตรูได้หลังกำแพง ภายในเวลา 15 วินาทีหรือเปล่าจำไม่ได้แล้วเหมือนกัน
Remix by ดีเจโจรีมิก
ก็ skin นี้จะมี cooldown ประมาณ 30 วิหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจอีก เพราะผมไม่ได้เล่นสายนี้เนาะ ก็หลังจากที่เราสามารถมองศัตรูได้แล้ว เราก็ยังสามารถทำความเสียหายศัตรูเพิ่มขึ้นอีก 20% ก็ถือว่าเป็นความสามารถที่แบบเอื้ออำนวยต่อ skin ขั้นที่ 3 และ skin ขั้นที่ 1 มากๆ ซึ่ง skin ขั้นที่ 4 นะผมว่าคิดว่าควรจะเอาไปให้กับสาย snipe มากกว่า เพราะว่าการเพิ่ม damage เนี่ยสำหรับปืนนี้เพิ่มมาแล้ว 2 ครั้งนะ skin ที่ 4 อีกเป็นครั้งที่ 3 ก็ถือว่าแบบ
เฟรนลี่ อินดี้
ค่อนข้างที่จะบวกให้มากเกินไปสำหรับปืนอย่างนี้
ไทยแลนด์
จนที่เราสามารถเห็นได้ว่า ปืนนี้นะคนใช้กันตั้งแต่เวลน้อยๆยันไปเวลมากๆ ซึ่งตัวผมอีกตัวหนึ่งใน rate เวล 17-18 เนี่ย คนใช้คากันเยอะมากๆ ผมไปเล่นมา 10 ตาเนี่ยผมเจอคนใช้ AK อยู่ 2-3 คนที่เหลือใช้คากันหมดเลย snipe คนก็แทบจะไม่ค่อยใช้กันเพราะว่า snipe มันต้องซูมก่อนถึงจะยิงกันได้แต่สำหรับคาที่ความแรงที่มากกว่า snipe และสามารถ headshot ได้และมี skin ที่ดีกว่า คนก็เลยใช้กันแต่คานะครับ ก็ ถือว่าเป็นปืนที่ไม่ต้องลงทุนอะไรมาก สามารถหาได้จากด่านแรกๆกันเลยทีเดียว ก็ สำหรับคนที่ใช้งานอยู่ตอนนี้เนาะ ก็ลองคิดกันเอาเองนะว่าเป็นปืนที่ดีไหมทำให้มันเล่นแล้วสนุกไหมที่สามารถฆ่าคนอื่นได้ภายในนัดเดียว โดยที่เราไม่ต้องใช้ความสามารถอะไรมากเลย พูดกันภาษาไทยมามากไปแล้ว ก็ในสายตาผมนะ ผมไม่ชอบปืนนี้มาก เป็นปืนที่แบบ ได้มาเป็นฟรีไม่ต้องมาลงทุนอะไรเลยเนาะ ก็สามารถซื้อมาได้แล้ว แล้วก็ใช้ได้ดีอีก ซึ่งผมอะเล่นเก็บพิมพ์เขียวมาเป็นเดือนเป็นเดือนกว่าจะได้ปืนนู้นปืนนี้ อย่างกะปิตานี่คนเขาว่าโกง โกงอะไรล่ะ ผมยิงผมต้องใช้เวลาประมาณ 3-4 วิในการสังหารแต่ละตัว ซึ่งแต่จากคาที่สามารถล็อกเป้าเราได้แล้ว สามารถยิงมันได้เลยภายในนัดเดียว แล้วก็คนที่บอกว่า เฮ้ย ปืนพิมพ์เขียวขี้โกงว่ะ คือปืนพิมพ์เขียวนะ คุณต้องเข้าใจว่าเราต้องซื้อสะสมพิมพ์เขียวมาซื้อ ไม่ใช่ซื้อมาง่ายๆแบบปืนพวกนี้ คนใช้ก็มีค่อนข้างจะน้อย สำหรับปืนนี้นะ ผมว่าจะจบการรีวิวไปเพียงแค่นี้ พูดมายาวมากแล้ว ก็ สำหรับใครที่กำลังหาปืนที่จะใช้อยู่ก็แนะนำปืนนี้เลย มีคะแนนเต็ม 10 ผมให้ 9 คะแนนเลยครับ